ครอบครัวหนึ่งคุณผู้ชมอยู่ในอาการคือเศร้ามากจริงๆผู้ชายอายุห้าสิบเอ็ดปีคนหนึ่งเขาบอกเขาแน่นหน้าอกเขาปวดหัวมากก็เลยโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าโทรไปก็หลายชั่วโมงอ่ะ
อืม
สี่ห้า ชั่วโมง
อืม
ไม่มา
อ้าว
เจ้าหน้าที่ไม่มาค่ะถามว่าโทรไปย้ำไหมโทรไปย้ำและสุดท้ายผู้ชายคนนี้หมดลมหายใจเขาเสียชีวิตนะคุณผู้ชมญาติติดใจสงสัยมากถามว่าทำไมเจ้าหน้าที่รับสายแล้วทำไมไม่มาถ้าง่วงนอนไม่พร้อมทำงานก็ให้คนอื่นเขาทำเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากคุณออฟนะคะเป็นลูกพี่ลูกน้องของนายธวัชชัยปานทองอายุห้าสิบเอ็ดปีผู้ตายคือเธอเป็นคนโทรแจ้งสายด่วนหนึ่งหกหกเก้าให้เรียกรถพยาบาลมารับนายธวัชชัยแล้วผ่านไป สี่ห้า ชั่วโมงแล้วอ่ะยังไม่มารับเลยค่ะสุดท้ายนายธวัชชัยเสียชีวิตในห้องเช่าย่านจรัญสนิทวงศ์กรุงเทพนะคะคือคุณออฟเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานนี้เวลาหกโมงเช้าคือคุณธวัชชัยมีอาการป่วยอยู่แล้วอะค่ะคุณผู้ชมเขาก็คลานออกจากห้องมาขอความช่วยเหลือบอกว่าปวดหัวแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกค่ะคุณออฟก็โทรแจ้งสายด่วนหนึ่งหกหกเก้าโดยในสายเนี่ยเป็นผู้ชายรับแล้วก็โอนสายให้ผู้หญิงรับเรื่องแทนผ่านไปสักสิบห้านาทีคุณธวัชชัยบอกไม่ไหวแล้วค่ะทางญาติก็โทรไปย้ำอีก สองสาม ครั้งแต่ปลายสายแจ้งกลับมาคำเดิมเลยบอกว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่อาสามารับรอแป๊บหนึ่งสุดท้ายยังไม่มาค่ะช่วงสิบโมงเช้าคุณธวัชชัยหมดลมหายใจในห้องพักไปแล้วค่ะ
โอ้โหเศร้าเหลือเนอะ
ใช่ค่ะ
คือ ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ตายทันทีอ่ะถ้าสมมติว่าไอ้รถของกู้ชีพเนี่ยหนึ่งหกหกเก้ามาทันเวลาเนี่ยคนคนนี้อาจจะไม่ตายก็ได้เหมือนกันนะ
คืออาการเขาป่วยตั้งแต่หกโมงเช้าอ่ะแล้วโทรไปตั้งหลายรอบอ่ะสิบโมงเช้าก็ยังไม่มาจนกระทั่งเขาเสียชีวิตนะคะคือระหว่างที่นายธวัชชัยสิ้นลมเนี่ยทางคุณออฟเนี่ยออกไปข้างนอกเพราะว่าคิดว่าคุณธวัชชัยยังคงคุยตอบโต้กับเจ้าหน้าที่ได้แล้วเขาคิดว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่คงมาจริงๆไม่คิดว่าจะผ่านไปนานขนาดนี้แล้วยังไม่มีใครมารับก็สุดท้ายนายธวัชชัยคือเสียชีวิตในท่าเดิมคือเขาคลานออกมาจริงๆเขาไม่ไหวแล้วอ่ะคุณผู้ชมหลังทราบเรื่องค่ะทางคุณออฟไม่รอช้านะคะโทรกลับไปที่สายด่วนหนึ่งหกหกเก้าบอกว่า โอ้พี่ชายตายแล้วนะ ช่วงบ่ายวันเดียวกันค่ะทางสายด่วนโทรกลับมาขอโทษแล้วก็เตรียมตั้งคณะกรรมการสอบคนที่รับสายโดยจะมีการแกะเทปสนทนาสนทนาที่บันทึกเอาไว้เพื่อหาสาเหตุที่ไปรับผู้ป่วยล่าช้านะคะซึ่งคาดว่าจะรู้คำตอบในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ฟังเสียงญาติผู้ตายค่ะ
เช้าอ่ะหนูได้ค่ะได้ฟังจากโทรศัพท์อ่ะแล้วพูดเขาพูดว่าอาสากำลังมาแต่พอเรากลับมาแล้วแล้วเจอว่าพี่เราตายพี่จะรู้สึกยังไงหนูก็เลยถามเขาอย่างนี้ก่อนพอเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็เลยบอกว่า ทางเนี้ยจะจะแสดงความรับผิดชอบโดยการที่ว่าตั้งคณะกรรมการสอบ สอบคนที่รับสายพูดตรงๆเลยนะคนที่เขารับสายหนูตั้งแต่ครั้งแรกอ่ะเขาก็ยังได้ยินเสียงคนตายเขาก็ยังแบบว่าตั้งแต่แบบได้ยินเสียงยันร้องยันทุกอย่างอ่ะทำไมเขาถึงยังแบบว่าไม่มา อาสากำลังมาอาสากำลังมาอยู่เงี้ยจนกลายมาเป็นแบบอย่างเงี้ย
ขณะที่นี่ครับลูกสาวของผู้ตายครับนางสาวนิพาสิริปานทองครับบอกว่าตอนนั้นเนี่ยแม่โทรมาบอกตอนสิบโมงกว่าว่าพ่อตายแล้วก็เลยรีบขับรถมาดูครับพอมาถึงเนี่ยยังไม่เห็นหัวเจ้าหน้าที่หรือว่ารถพยาบาลสักคนหนึ่งเลยฮะคุณผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือตำรวจอยู่ที่ในที่เกิดเหตุฮะ คือลูกสาวบอกว่าเฮ้ยหนึ่งหกหกเก้าเนี่ยทำงานล่าช้ามากเลยนะไม่เหมือนที่เคยโฆษณาบอกเอาไว้อะว่าจะมาเร็วภายในสิบห้านาทีแต่ความเป็นจริงเนี่ยมันผ่านไป สี่ห้า ชั่วโมงก็ยังไม่เห็นเงาเจ้าหน้าที่เลยครับแล้วก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อเขาตายด้วยซ้ำครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพ่อไม่มีโรคประจำตัวแค่เครียดปวดหัวเท่านั้นเอง หลังจากนี้ครับลูกสาวบอกว่าเตรียมจะเอาศพพ่อไปทำพิธีกันที่วัดเทพจังหวัดนครสวรรค์ครับแล้วก็อาจจะเก็บศพไว้จนกว่าจะได้รับความเป็นธรรมครับ นอกจากนี้ครับลูกสาวของผู้ตายยังบอกด้วยว่า คือก่อนหน้านี้พ่อเลี้ยงของเธอเนี่ยก็ตายแบบเดียวกันกับพ่อของเธอเลยครับก็คือเหมือนกับว่ามีอาการเหมือนคล้ายๆกันและโทรไปแจ้งสายด่วนหนึ่งหกหกเก้าเนี่ยแต่เจ้าหน้าที่ไม่ยอมมาครับ ปล่อยรอจนสุดท้ายเนี่ย ตายอ่ะ
อืม
พูดยังไงว่ามาไม่ทันครับคุณผู้ชมถ้ามาทันเนี่ยก็คงไปส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วเธอบอกว่าไม่ใช่เหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นกับเธอพ่อเลี้ยงก็เคยเกิดแบบนี้มาแล้วครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไม่มาด้วยฮะคุณผู้ชมไปฟังเสียงนิดนึงครับ
ออกทีวีว่า โทรเรียกรถหนึ่งหกเก้ามาเลยภายในภายในกี่นาทีสิบห้านาทีแต่ว่า สิบห้านาทีเหรอคะหกโมงเจ็ดโมง แปดโมงเก้าโมงจนพ่อหนูเสียเนี่ย นี่คือมาเร็วใช่ไหมคะ คือโทรไปแล้วแล้ว คือพยาบาลง่วงนอนหรืออะไรอ่ะ ถ้าคุณไม่พร้อมที่จะคุยคุณก็ให้คนอื่นคุยก็ได้
ลูกสาวก็ฉุนฮะคือมาทำแบบนี้กับพ่อเขาได้ยังไงครับอ่ะคุณผู้ชมฮะนี่ครับ ทีมข่าวอย่างเราครับส่งคุณกนกพลธรผู้สื่อข่าวช่องแปดลงพื้นที่ไปที่ห้องเช่าจุดเกิดเหตุครับคุณผู้ชมสังเกตดูดีๆว่ามันเป็นซอยแคบๆรถนี่เข้าไม่ได้ฮะต้องเดินเข้าไปอย่างเดียวนะครับแล้วก็ห้องของผู้ตายเนี่ยมันจะเป็นห้องที่แบ่งเป็นล็อกๆๆๆนะฮะ จะเป็นห้องขนาดเล็กนะครับห้องของผู้ตายเนี่ยอยู่ชั้นล่างภายในห้องครับยังเห็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่ในถ้วยอยู่เลยฮะ สอบถามคนดูแลห้องเช่าครับก็จำลองเหตุการณ์ให้ดูครับว่าไอ้ตอนนั้นเนี่ยเขาได้ยินเสียงผู้ตายตะโกนขอความช่วยเหลือแล้วก็คลานออกมาครับสภาพนี่ตัวเปียกไปด้วยเหงื่อนะฮะทุรนทุรายเลยทีเดียวดึงหัวตัวเองบอกว่าหายใจไม่ออกนะฮะแล้วก็บอกว่าปวดหัวเอาหัวเนี่ยโขกพื้นเนี่ย
อืม
คือคนดูแลห้องเช่าเนี่ยเขาจำลองเหตุการณ์ให้ดูครับว่าเนี่ยผู้ตายคลานออกมาแบบนี้แล้วก็เอาหัวโขกพื้นเพราะว่าทนปวดหัวไม่ไหวครับก่อนที่จะมีเพื่อนข้างห้องฮะที่นับถือว่าเป็นญาติกันนะนะโทรเรียกรถพยาบาลหนึ่งหกหกเก้าให้ ส่วนตัวเขาเนี่ยก็คอยออกไปรอรถอยู่หน้าปากซอยเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่ารถเนี่ยมันเข้าไม่ได้เดี๋ยวกลัวว่าทางกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยเขาจะหลงทางเขาจะมาไม่ถูกครับก็เลยไปรอปากซอย รอแล้วรอเล่าครับเดินไปเดินมา สามสี่ รอบก็ยังไม่เห็นรถมาเลยครับจนตัวผู้ป่วยเนี่ยอาการทรุดหนัก
เสียงดังข้างบ้านยังได้ยินเลย
อืมเขาเรียกพี่ว่าไงบ้างคนป่วยเนี่ย
เออ เขาบอกว่าติ๊กติ๊กออกมาดูกูหน่อยติ๊กออกมาดูกูหน่อยเออ
หลังจากนั้นเราก็เดินออกมาก็เจอสภาพ
เขาคานเลยเขาบอกเขาคานออกมาพี่เออเขาบอกคานพี่นี่เอานี่ดีกว่าพี่ผมทำให้ดูเขานอนราบไปกับพื้นเลย เนี่ยนอนราบไปกับพื้นอย่างนี้เลยแล้วเขาบอกปวดหัวมาก
แล้วก็เขาลงมาเปิดให้
เออ เขาเองแล้วผมก็น้องบอกเดี๋ยวโทรหนึ่งอันนี้มาผมออกไปรอรถพยาบาลข้างนอกรอตั้งนานพี่ไม่เห็นมาเลย
คนดูแลห้องเช่าบอกครับบอกว่านี่นะถ้าสมมุติว่าผมมีรถนะคงไม่รอรถหนึ่งหกหกเก้าหรอก
อืม
คงจะขับพาไปเองแล้วป่านนี้ไปถึงมือหมอเรียบร้อยแล้วอาจจะไม่ตายด้วยซ้
อืม
ำนะฮะ คุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าล่าสุดคุณกนกพลธรผู้สื่อข่าวช่องแปดของเราเนี่ยได้โทรไป พูดคุยกับหัวหน้าพยาบาลของการแพทย์ฉุกเฉินเอราวัณมาเหรอฮะเป็นยังไงบ้างฮะ
ใช่ค่ะก็ได้รับแจ้งกลับมาว่าต้องเรียกพยาบาลเวรที่รับเรื่องมาสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าจากการตรวจสอบในเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าช่วงเวลาที่แจ้งเหตุมาเนี่ยก็คือ เจ็ดโมงสิบเอ็ด นาทีพยาบาลที่เข้าเวรได้รับแจ้งบอกว่ามีผู้ป่วยอยู่ในขั้นสีเหลืองคือระดับที่ยังคงรอได้พูดคุยสื่อสารกับผู้ป่วยได้ซึ่งทางพยาบาลที่เข้าเวรแจ้งให้มูลนิธิที่เป็นรถเบสิกเข้าไปทำการช่วยเหลือในเบื้องต้นแต่ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่มีการผลัดเปลี่ยนเวรของมูลนิธิพอดีอาจจะมีความคลาดเคลื่อนหรือไม่เพราะว่าปกติหลังรับแจ้งเหตุผู้ป่วยนั้นก็จะต้องดำเนินการในเวลาไม่เกินสิบห้านาทีนะคะส่วนจะมีบทลงโทษหรือไม่นั้นก็ต้องดูที่สาเหตุแล้วก็ขึ้นอยู่กับผู้บริหารว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรฟังเสียงหัวหน้าพยาบาลค่ะ
ถามว่าจะลงโทษอะไรไหมก็ต้องดูก่อนนะคะว่าเหตุผลมันมาจากอะไร
อืม
ถ้าเหตุผลมาจาก ผิดพลาดจากเรื่องความรู้เรื่องอะไรพวกนี้ถามว่าลงโทษไหมก็อาจ
อืม
ลงโทษไปเลยทีเดียวมันคงไม่ได้แก้ปัญหานะคะ
อืมอืมอืมครับ
ถ้ามันเป็นจากความรู้ก็ต้อง
เอามาฝึกฝน
พาน้องไปมาฝึกฝนให้ดีขึ้นนะคะ
อืมอืม
หรืออาจจะส่งไปฝึกที่อื่นให้มีความรู้เพิ่มขึ้น
ใช่ครับเพราะว่าเพราะอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดไม่มีความชำนาญหรืออะไรเพียงพอมันมันเป็นมันเป็นการเขาเรียกอะไรอะมันมันเป็นความเป็นความตายของคนเนาะอย่างสมมติเราป่วยเราก็อยากถึงโรงพยาบาลไวๆนะครับพูดถึงว่าเนาะบางทีมันมันมันก็เข้าใจใช่ไหมฮะมันบางทีเราป่วยเราอยู่บ้าน
ค่ะ เข้าใจค่ะ
อยู่ในรถอยู่ในรถพยาบาลในแค่สิบห้านาทีก็เหมือนอยู่อยู่ชั่วโมงแล้วนะผมเคยเป็นนะนะประมาณนี้ส่วนตัวเองนะคุณเรื่องส่วนตัวนิดนึงตอนนี้คนป่วยอ่ะเวลาคนป่วยเขาป่วยเยอะๆเขาก็อยากรถพยาบาลถึงไวๆถูกไหมครับ
ค่ะ
คือเขาก็คิดว่ารถพยาบาลเป็นทางเลือกแหละที่จะทำให้เขาเนี่ยคือสามารถไปถึงโรงพยาบาลได้เร็วที่สุดอะคุณผู้ชมคิดแบบนี้นะบางคนจะบอกว่าเขาไม่มีรถหรอไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้หรอเพราะว่าเขาแจ้งไปแล้วไง
อืม
ถ้าแจ้งไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวมาเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาจะต้องรีบมาถึงแล้วสำหรับรถฉุกเฉินต่างๆทีนี้ก็ต้องรอให้เรื่องของการสอบการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงเนี่ยจะรู้ผลในวันพุธนี้คงเดี๋ยวจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมแหละว่าสรุปแล้วเนี่ยทำไมถึงไม่มาและคำอ้างว่าเปลี่ยนเวรเนี่ยสรุปแล้วข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะคะ
มันเป็นเรื่องความเป็นความตายของคนนะคุณผู้ชมฮะคือมันจะมาล้อเล่นแบบนี้ไม่ได้แล้วอ้างบอกว่ามีการผลัดเวรเนี่ย
อืม
มันจะต้องมีคนที่ต้องทำงานต่อไปได้เรื่อยๆสิถูกไหมอย่างนี้มันไม่มีเวลาต้องพักนะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่ามันเป็นสายด่วนที่จะต้องติดต่อประสานงานเพื่อจะเอารถเนี่ยไปรับผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาลให้ถึงมือหมอให้เร็วที่สุดไง
อืม ใช่ อืม
มันต้องไม่มีช่วงแบบเฮ้ยเหลือบๆแบบว่าแบบเฮ้ยมันไม่มีพนักงานหรือว่าไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ในช่วงนั้นมันไม่ได้นะ
คือเหตุฉุกเฉินมันเกิดขึ้นได้ทุกวินาทีอะค่ะเจ้าหน้าที่เองก็ต้องพร้อมรับมือกับเหตุฉุกเฉินด้วย
ใช่ครับอ่ะฝากด้วยนะครับหน่วยงานที่ดูแลหนึ่งหกหกเก้าอยู่นะครับ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง